อ้าวคอลัมน์
วิชาวิทยาการคำนวณค่ะทุกคน
คอลัมน์อะไร
กับคุณครูสาวิตรี
B อะไรลูก B อะไรนะ
ครูแอนนะคะ
B 6 B
กับการใส่รหัสลับ
6ถูกไหม เอาไป ทีนี้ไม่ได้ชอบวานิชนั่นแหละ ไม่รู้ว่าชอบใครไปให้คนที่ชอบไป
<laughs> ยุ่งเลยครูแอนทีนี้ไม่กล้าให้ใคร
เฮ้ย เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าสีอะไร โอ้ยแต่ดังเกิน เอาสีอะไรสีที่ยังว่างอยู่ลูกดูจากตรงนี้ได้เลยดูจากตารางนี้ว่าสีอะไรที่ว่างอยู่มานี่ก่อนเหลือสองและสาม
อังกูไม่ได้เล่นนี่อ่ะ
อ๋อไม่ได้ยินบอกใกล้ๆหูแล้ว สีอะไรลูก สีเขียวอ๋อสีเขียวอยู่ตรงไหนสีเขียว
เฮ้ยสีขอหน้าหน้าหน้า
สีเขียวอ้าวสีเขียวที่ไม่ถึง อ้าวอยู่ที่คอลัมน์อะไรคะดังๆ A
กูบอกเด็กเหรอ
E ดังๆเลย E E เท่าไหร่ลูก E ไหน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  E หนึ่งอ่ะพูดให้เพราะ
แล้วต้องไปขยับ
พูดให้เพราะเรียกเพื่อนว่า E หนึ่ง คูณหนึ่งได้ไหมคูณหนึ่ง ได้ไหม คูณหนึ่งที่เหรอ เอา E หนึ่งถูกต้องค่ะ
กองเชียร์
ครูยะเล่นตามถูกต้องระดับระบบใช้มาบอก E หนึ่งถูกต้องค่ะ
ใส่ระบบมาอย่างนั้น
ถูกต้องแล้ว E หนึ่งพูดไม่เพราะนะเมื่อตะกี้อ่ะ
ควายไก่ละควายไก่ละ
ผมใจเขาเลย
เสียดายนะอามินออกซะแล้ว ไม่มีลุ้นแน่นอนอามิน
สีอะไรบอกด้วย เหลือสี ครีมกับสีเนื้อแล้วลูก
สีม่วง
มีอีกเดี๋ยวให้อีกรอบนึงมีอีก
สีม่วงนะกู
สีอะไรคะ ดังดัง ดังอีก สีครีม เอ้าคอลัมน์ อะไรลูก
สีม่วงมาจาก
คอลัมน์อะไรคะ C C เท่าไหร่แถว C C อะไรนะ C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  เอ้าคนสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดี อยู่กับจัดมีแล้ว อ้าวว่าแล้วคู่นี้เป็นแฝดกันมา คู่แฝดสองคนนี้แหละสวยที่สุดแล้ว ทั้งซอยไม่มีใครสวยเท่าคนนี้เลยครูอยู่ในซอยนั้นยังสวยครูไม่ได้ เอาสีอะไรสุดท้ายแล้วสีเนื้อสอเรือสี
กูหน้าเรา
โอ้ เก่งมากเอาสีเนื้อ เอาคอลัมน์
กูหน้าเรา ผู้บอกเด็กไม่แขวนเลย
อืมไม่แฟร์
ไม่แขวนเลย
รู้จักใช้คำว่าแฟร์ว่าไร
เอาเปิดแล้วไหมคะ E เอาดูแถวแถว E อะไรลูก หนึ่งอะไรไม่โปรอย่าเปลือก E 3
อีสาม
คูณ3
โอเค วิทยาการคำนวณกับการใส่รหัสลับค่ะ
เอาหมดแล้วยัง
ไปดิ